ย้อนกลับไปคำพูดนะครับ เวลาขึ้นอย่าหลง อันนี้ไม่เหมือนอย่าอย่าคิดว่าเป็นสำนวนคล้องจองเฉยๆนะครับ เวลาขึ้นอย่าหลง เวลาลงอย่าท้อเนี่ย เวลาขึ้นเราก็อย่าหลง หลงบางทีแบบไม่อยากคุยกับคนละนึกออกไหม ไม่อยากถ่ายรูป ไม่อยากอะไร อันเนี้ยส้มดุเลย ผมหยุดถ่ายรูปเลยนะฮะอาจารย์สมปองครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาครับ เดี๋ยวยังไงผมต้องรีบไปนวลจันทร์สามสิบหกครับ อ่า อืม ผมก็ เอ๊ะ ถ่ายดีกว่าพี่ ผมไม่อะไรพรุ่งนี้ก็ได้ เดี๋ยวเผื่อพรุ่งนี้ไม่เจอพี่ ถ่ายกับรปภ คนบ้านผมหลายเนาะ รปภเนาะ แม่บ้านไม่หยังสินะ ผมเจอแม่บ้านสนามบินดอนเมืองจนแบบ ห้าวันติดอ่ะ โอ้ พระอาจารย์ไปนาบ่ค่ะ คือมาดุแท้ สำเนียงอีสานว่าถ้าไปนาเนี่ยหมายถึงว่ามาบ่อย ก็จะตั้งแต่แม่บ้านนะครับ รปภ ผู้บริหาร อะไรเงี้ยครับ ก็จะไปทุกระดับ มันก็เลย ผมมั่นใจผม หนึ่งผมไม่เหลิง สองไม่ ไม่ ไม่หลงตัวเองอะไรเงี้ยครับ เวลาลงก็อย่าท้อ มันจะมีช่วงคลื่นลูกใหม่ อ่า ผมเคยคิดจะอิจฉาอาจารย์เบียร์ แล้วผมก็มาคิดได้ว่าที่อาจารย์เบียร์ไปห้าง ผมก็ไปมาแล้ว อาจารย์เบียร์ไปองค์กร ผมก็ไปมาแล้ว ไปมหาลัยไปมาแล้ว นักเรียนกรี๊ด ผมมีนักเรียนกรี๊ดมาก่อนแล้ว ก็เลย ก็เลยแบบไม่อิจฉาครับ อีกอย่างผมชอบคนเก่ง ผมก็เลยแบบเวลาเจอใครเก่งๆ ผมจะเฮ้ย เขาอ่านหนังสืออะไรอ่ะ เขาพูดยังไงอ่ะ เฮ้ย ทำไมเขาคิดอย่างนั้นได้ อยากได้สมองเขาจังเลย เขาไม่อยากได้สมองคืออยากเรียนรู้ อยากอะไรเงี้ยครับ แพรรี่อย่างเงี้ย เฮ้ย ผมจะชมแต่เป็นพระเราเป็นปราชญ์เป็นปริญญาธรรมเก้าประโยค เก่งฉะฉานขึ้นเวทีเดียวกับอาจารย์สศิวรักษ์ บ้า ใครจะกล้าขึ้นเนี่ย โอ้พระอายุยี่สิบกว่าๆขึ้นกับอาจารย์สศิวรักษ์ สุด ผมก็จะชื่นชมอะไรเงี้ยครับ อาจจะมีเพื่อนผมว่าบ้างด่าบ้างคนฝากมาว่าเงี้ย แต่ผมจะแบบ อ๋อไม่ครับ เพราะว่า เพราะว่าชอบอะครับ มันก็เลยแบบ ถ้าจะอิจฉาน้อง โอ๊ยน้องมันก็เก่ง มันก็เก่งจริงๆอะไรเงี้ย ทำไงเขา เราจะได้เหมือนเขาดีกว่า พี่น้องทำยังไง ซึ่งน้องมันก็ติวผมอีก ในฐานะเป็นพี่อย่างเงี้ย คนเรามันเรียนรู้กันไปกันมาครับ อย่าคิดว่าเราเกิดก่อน เรามีประสบการณ์ก่อน เราดังก่อน แล้วพอขึ้นโลกใหม่มาแล้ว เฮ้ย ไม่ได้ มันจะดังกว่าเราได้ไง มันคนละยุคกัน เราเรียนรู้กันได้ มันสำคัญตรงที่ว่า ยุค ยุคหลวงพ่อพยอมผมก็มานิดๆ ยุคอาจารย์วอผมก็มาครึ่งตัวละ ยุคผมเต็มตัวเลย จนมายุคพระมหาไพวันผมก็อยู่ด้วย รู้สึกว่าอยู่ทุกยุคอะ ซึ่งนิสัยนี้ติดมาจากค่ายคุณธรรม ผมมาชอบจับคู่กับพระอาจารย์สรายุทธ พระอาจารย์สมพงษ์ พระอาจารย์ทวีวัฒน์ นะ พระอาจารย์ มันเหมือนโง่เลยครับ เฮ้ย ทำไมไม่มาพักล่ะ เมื่อกี้เพิ่งเล่นกิจกรรมสองชั่วโมงไป คนอื่นเขาก็ไปงีบซะหน่อยละ เก็บแรงไว้ตอนเย็นทำวัดเย็น ไม่ครับ ผมขึ้นเวทีนี้ต่อ ขึ้นคู่กับรูปนี้ต่อ มันได้ประสบการณ์เพิ่ม มันมันสนุก ปัจจัยได้เท่าเดิมแหละ ห้าร้อย สามวันสองคืนนะที่พูดเนี่ย สามวันสองคืนนะ ห้าร้อย จนหลังเจ็ดร้อยนะ อุ้ยค่าตัวเพิ่มนะ วันละร้อยห้าสิบนะครับ